สวัสดีครับพบักับพวกเราในรายการ
สวัสดีคร บ มายาไอ
ไอ
ดอ
ดอลพี่ชายแฮกครับ
ล ครับผมบอยบอยสมคิดครับ
โอปอค่ะ อันอันค่ะ
โอ้โหเช้านี้สดใส
สองสาวนะครับผมมาอยู่กับเราในรายการวันนี้นะฮะ
สองสาวนะครับ อ่าแต่ก็แต่
แต่แต่ก่อนที่จะรู้จักกับสองสาวครับเออเดี๋ยวเรามารู้จักกับสิ่งดีๆก่อนนะครับนั่นก็คือ
อ่า ใช่แล้วครับ ดีบีไนน์
ผลิตภัณฑ์ ครับผม
ดี บี ไนน์ นะครับดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรชั้นดีคัดเกรดดีที่สุดทั้งเก้าชนิดนะครับสมุนไพรไทยที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ อืมครับ
ต้านเชื้อแบคทีเรียและช่วยลดอาการติดเชื้อโควิดยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสรวมถึงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย
โอ้ ครับผมซึ่ง ดี บี ไนน์ วันนี้นะครับของเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆเรียกได้ว่าโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะครับสำหรับ ดี บี ไนน์ หนึ่งกระปุกนะครับสามสิบแคปซูลราคาปกติเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อหนึ่งแคปซูลฟรีอีกเอ้ยซื้อหนึ่งกระปุกฟรีอีกสองกระปุกนะครับรวมทั้งหมดเก้าสิบแคปซูลนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับแถมฟรีคอลลาเจนบำรุงกระดูกและเข่าอีกจำนวนยี่สิบซองทั้งหมดนี้นะครับราคาเต็ม สามพันหกร้อยหกสิบ บาทคุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับเรียกได้ว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับนั่นก็คือซื้อสองกระปุกหกสิบแคปซูลแถมฟรีอีกสี่กระปุกนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะถ้าคุณโทรมาภายในสามสิบนาทีนี้นะครับแถมฟรีไปเลย ดี บี ไนน์ อีกหนึ่งกระปุกรวมเจ็ดกระปุกทั้งหมดเลยนะครับสองร้อยสิบแคปซูลจากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อยสามสิบ บาทคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมโทรมาที่นะครับ ศูนย์ สอง หก หก เก้า สี่ ห้า หก นะครับหรือสแกนไลน์นะครับ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับหรือ add ไลน์มาที่ แอท มายาไลฟ์มีแอดด้านหน้านะครับ
ครับผมโอ้โหรู้จัก ดี บี ไนน์ ไปแล้ว
ถูกต้องครับ
มารู้จักกับสองสาวน่ารักวัยสดใสกันบ้างดีกว่า
เออแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครมาจากไหนครับ
เริ่มจากน้อง โอปอลเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องโอปอนะคะ นางสาวชิชยาดิลกดำรงรัตน์ค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยสยามคณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีค่ะ
อืม อ
โอื
มสาขาบัญชีเดี๋ยวค่อยมาถามกันทำไมบัญชีถึงมาชอบวงการบันเทิง
้ ครับ เออนะห่างไกลกันอยู่นะอ่ะด้านนี้ครับผม
เออ
สวัสดีค่ะ อันอันศุจินทรา รุ่งเรืองนะคะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอรุณประดิษฐ์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักเรียนอยู่ค่ะ
โอ้โห
อืม
สิบห้าเองคุณ
สิบห้าอายุสิบห้า
ใช่ค่ะ
โอ้โห นะก็เป็นสาวน่ารักสมวัยส่วนคนนี้ก็สวยนะครับเป็นบัณฑิตใหม่ด้วยนึกยังไงถึงมาประกวดเวที
สมวัยนะฮะ
MAYAIDOL
ก็เห็น MAYAIDOL นะคะ ก็เปิดแบบให้อ่าน้องๆได้แบบแสดงความสามารถหนูก็เลยเห็นแล้วก็เลยอยากจะให้ทุกคนในเนี้ย
ครับ
อืม
ค่ะ ได้เห็นถึงศักยภาพของเด็กๆรุ่นใหม่ว่า เอ่อทุกคนอ่ะมีความสามารถต่างๆ เช่น การร้องเพลงการเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาที่ MAYAIDOL ค่ะ
แต่หน้าน้องก็สวยเนาะ ดูใกล้ๆแบบสวยสวยเก๋มากแต่ถ้าให้พี่ตินะ
ใช่สวยเก๋ ใช่
ไอ้ติไหมติได้ไหม
ติเรื่อง
ได้ค่ะ
ถ้าตินะหนูต้องไปลดความอ้วนสักห้ากิโลหนูจะสวยมากเลย <laughs> ถ้าอยู่วงการบันเทิงไม่เราแอบมองกล้องเราแอบมองจอ
คือมา เราต้องมองที่ที่ที่กล้องที่จอเออ
แต่ตัวจริงอ่ะเขาโสมแล้วอ่ะน้องน้องแบบพี่ชายพี่ไม่กล้าพูดเลยน้องยังเด็กอยู่
ใช่ อ่า
อ่ะอ่ะแนะนำเต็มที่อีกครั้งหนึ่งเลย
ก็สำหรับหนูนะคะที่หนูมาเลือกมาเวที
เออ
MAYAIDOL หนูคิดว่าเวทีนี้เปิดโอกาสในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
อืม
ทั้งเรื่องเพศแบบให้เด็ก ๆ ทุกคนแสดงความสามารถนะคะ
อืม
หนูก็เลยที่จะมาเวทีนี้ค่ะ
อืมแต่อย่างน้องอันอันเนี่ยพี่จะไม่ติเรื่องอ้วนผอมเพราะน้องยังอยู่ในวัยเจริญเติบโต
เพราะเพราะกำลังวัยยืดยืดตัวอยู่พอดี
แต่สิ่งหนึ่งเรามองรู้สึกว่าเด็กคนนี้เก่งมากเฮ้ยคุณฉันมาแอบดูเขาซ้อมนะแล้วเขาเต้นเต้นนี่คือมีโอกาสอีก
คุณอายุสิบห้า
ยาวแต่เป็นโอกาสที่ดีเข้าวงการบันเทิง
อนาคต หลังจากนี้ไปเขาอาจจะไปไกลมากก็ได้นะฮะ
ใช่ นะครับไปไกลจากเธอเพราะน้องเขาดังไงเรายังอยู่ที่เดิม
น้องบอยคือใคร
บอยคือใครเอาอย่างนี้ดีกว่าความสามารถพิเศษของหนูคืออะไรลูก
เอ่อตอนนี้ก็มีร้องเพลงเล่นดนตรีไทยค่ะแล้วก็
ครับ อืม
อืม
เอ่อเล่นดีเจด้วยค่ะ
โอ้เป็นดีเจด้วย
เดี๋ยวนะมันห่างไกลกันมากเลยนะดีเจกับดนตรีไทยเนี่ย
ใช่ค่ะก็ก็ด้วยเอ่อหนูเรียนมหาลัยก็คือเป็นเด็กทุนความสามารถพิเศษของเอ่อศูนย์ศิลปวัฒนธรรมที่
อืม
โอ
มหาลัยสยามค่ะ
อ๋อ
้
ก็จะมีร้องเพลงในมหาวิทยาลัยด้วย
อ่ารำไทยเป็นไหม
เอ่อรำยังไม่ได้ค่ะแต่ว่าที่ศูนย์ก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องรำด้วย
เล่นดนตรีไทยเล่นอะไรได้บ้าง
เอ่อเล่นขิมค่ะ
เออดีดี
เป็นคิดแล้วร้องเพลงเราร้องเพลงสไตล์ไหนครับที่เราถนัด
เอ่อหลายสไตล์เลยค่ะไทยเดิมก็ได้แล้วก็สตริงก็ได้ค่ะ
โอ
โอ้้
ย
ย
เดี๋ยวช่วงท้ายรายการได้ฟังเสียงน้องเขาแน่เลยอ่ะน้องอันอันดีกว่าแสดงความสามารถอะไรได้บ้างลูก
สำหรับของอันอันนะคะความสามารถพิเศษก็จะมีเป็น acting
ครับ
เต้นรำไทยค่ะ มีเป็นคทากรแล้วก็เล่นขิมค่ะ
โอ้ย
นี่ก็ดนตรีไทยได้อีกร้องเพลงได้อีกเอ้ยอันนี้รำอีกอะ
ครบ ครบ
โอ้โห
ครบไป
นี่อยู่ตั้งวงเดียวกันได้เลย
เออตั้งวงไปเล่นไปไปเล่นซีรีส์ฉันได้นะ <laughs> จองตัวอะไรอย่างเงี้ยในมัธยมกับผ้าแดงเออแอบโปรโมท
เอ้ยใช่เข้ากันพอดีเลยเออ
เออเด็กนาฏศิลป์เครื่องดนตรีไทยเอาอย่างนี้ดีกว่าถามน้องอันก่อนบ้าง รู้สึกยังไงที่ได้มาเข้ารอบ MAYAIDOL ครั้งนี้
หนูรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวที MAYAIDOL เป็นเวทีที่ทรงเกียรติมากๆเลยค่ะ
เออ
ครับ
เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความสามารถก็ดีมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วน้องปอล่ะครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณนะที่ให้หนูได้มาแสดงความสามารถในรอบนี้
อืม
อื ม แล้วพูดถึงว่าการเป็น MAYAIDOL
เออ
เราอ่ะมีไอดอลในดวงใจเราบ้างไหมว่าเป็นใคร
เออ
ก็ของหนูก็เป็นพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
เออคล้ายๆใบเฟิร์นอยู่
อืมทำไม เออสังเกตนะแต่ละคนที่เดินเข้ามาน่ะไอดอลเราอ่ะจะมีความคล้ายไอดอลของตัวเราเองอ่ะทำไมถึงชอบใบเฟิร์นครับ
เออ
ด้วยความแบบการเอ่อพี่เขาเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ฝีมือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ชอบเขา
อืม อืม
เราล่ะครับ
สำหรับหนูนะคะก็จะเป็นเจนนี่แบ็คพิงค่ะ
อ่าทำไม
อืม
หนูชอบพี่เขาในหลายๆด้านนะคะ เขามี charisma ที่ดี แล้วก็เต้นเก่งร้องเพลงเก่งค่ะ
ถึงว่าเดี๋ยวเราได้ดูน้องเต้นกันแน่แต่งตัวก็เหมือนเออ
แต่งตัวก็เหมือนสไตล์ก็เหมือนเห็นไหมล่ะเออ
ใกล้ถึงวันจะประกวดแล้วหนูมีเตรียมความพร้อมหรือเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็เอ่อในช่วงนี้นะคะก็ฝึกร้องเพลงก็แทบจะทุกวันเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆเพื่อที่จะแบบไม่ได้ตื่นเต้นบนเวทีมากค่ะ
ครับ น้องอะไรล่ะลูก
สำหรับตอนนี้นะคะ หนูเตรียมพร้อมมากๆเลยค่ะ พร้อมมากๆนะคะสำหรับการโชว์ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ค่ะ
อืม
อืมเอาเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยคือบางคนหนึงก็เพิ่งเรียนจบคนหนึงก็เรียนอยู่อยากถามว่าตอนเนี้ยเราเรียนอยู่แล้วก็อีกไม่กี่วันก็ประกวดไหนเราจะซ้อมเต้นเราแบ่งเวลาการเรียนกับการทำงานยังไงบ้างครับ
อืม
สำหรับหนูนะคะก็จะแบ่งเวลาโดยการที่ในห้องเรียนนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
อื
โดย
ม
ถ้ามีเวลาว่างนะคะ หนูก็จะฝึกซ้อมส่วนต่างๆค่ะ
อืม
คือเวลาครูพักเบรกห้าทีคือเต้นเลย
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เขาแบ่งเวลา
อ๋อหมายถึงแบ่ง
อ่ะแล้วอย่างหนูเรียนจบแล้วจะเริ่มทำงานหรือยังหรือกำลังสมัครที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็อ่ะยังค่ะเพราะว่า รอรับปริญญาด้วยค่ะช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมก็เลยอ่าเป็นช่วงกลางดึกค่ะก็มีไลฟ์ในช่องแพลตฟอร์มต่างๆด้วยค่ะร้องเพลงเป็นการฝึกฝนตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ
อืม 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 น่ามันจะเป็นพิธีกรมายาได้นะเนี่ยเนาะดูเนาะฉันว่าได้เลย
ได้ ดูเราต้องดูหน้าในทีวีคือได้หวานด้วย
เออเป็นพิธีกรต้องพูดเก่งๆขายสินค้าให้เป็นจบอยู่ได้วงการนี้อ่ะไหนๆเราก็จะเป็น
ใช่
MAYAIDOL แล้ว
ครับ
ถ้าเราได้เป็น MAYAIDOL เนี่ยเราจะเป็นไอดอลทางด้านไหนคำถามนี้ถามแอบแอบถามว่าคำถามที่ทุกคนจะโดนถามถ้าเข้ารอบสิบคนสุดท้ายเออคุณจะเป็น
จริง
MAYAIDOL ทางด้านไหนเพราะอะไร
คุณคือไอดอลแล้วอะ
ก็ถ้าถามหนูนะคะสำหรับหนูก็น่าจะเป็นด้านการร้องค่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่ารู้สึกว่าเอ่อเวลาตัวเองร้องเพลงแล้วรู้สึกมีเสน่ห์อันนี้หนูขออวยตัวนี้ตัวเองนิดนึง
อืม อืมดีครับลูกพี่ก็อวยตัวเอง
ใช่ ค่ะก็ขอเป็นด้านการร้องค่ะให้น้องๆได้แบบว่าเห็นหนูเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของวงการร้องเพลง
ครับ
อืม ถามนิดนึงเพลงที่เราเอามาโชว์ในวันนี้เป็นเพลงแนวไหน
ก็เป็นเพลงเอ่อสตริงเป็นเพลงของเอาประกอบละครภาพยนตร์
สไตล์
สไตล์ ปกติเลยค่ะสตริงไทย
อ๋อ อยากฟังแบบไทยเดิมอ่ะสักท่อนเล็กๆหนึ่งได้ไหม
ได้ โอโอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าอูรักเจ้าสาวข้าเมอดวง
อื
อืมพอแล้วพอแล้วโอ้ย
ม พอแล้ว อ่ะ
เก็บไว้ชมตอนโชว์ด้วยเออ
ถามน้องอนันต์บ้าง
เราล่ะครับถ้าเราจะได้เป็นไอดอลเนี่ยเราจะเป็นไอดอลในด้านไหน
เออ
สำหรับอันอันนะคะคือการด้านการแสดงค่ะเพราะว่าอันคิดว่าอันถนัดด้านการแสดงที่สุดค่ะ
อืม
เออ
อืม
ชอบบทไหนเออถ้าจะแสดง
บทบาทไหน
สำหรับหนูนะคะหนูก็ต้องชอบนางร้ายอยู่แล้วค่ะ
เออ
เออเห็นไหมล่ะแต่หน้าหวานมากเลยนะเราจะไลฟ์แบบไหนอะ
เออ แต่พี่ว่าแต่พี่ว่าน้องเขาจะเหมาะอะไรรู้ป่ะถ้าในความคิดพี่อ่ะบู
มองอะไรครับ
บูหญิง หนูต้องไปฝึกบูหญิงไว้ด้วย เพราะดูหน่วยการแล้วถ้าคนเต้นเก่งๆอ่ะ body
อ่าเขาจะมีทักษะเออ
body language เขาจะแบบเก่ง เขาเรียกอะไรนะความคล่องแคล่วฉับไว
ครับ
ฉะนั้นต้องแอบไปเรียนขี่ม้ายิงปืนต่อยมวย เธอ
และ
นางเอกบูหญิงนี่หายากนะ
จริง
ไม่ต้องเน้นสวยหวานไม่ต้องสวยเยอะแต่เน้นบู
คู่แข่งน้อย เออ
แล้วเธอเธอเชื่อพี่วันหนึ่งเธอจะประสบความสำเร็จนางร้ายอ่ะใครๆก็เล่นได้ แต่ถ้านางเอกบูเนี่ย
ถูก
ยากพี่บอกเลย เอออ่ะ ก่อนที่จะไปแสดงความสามารถปิดท้ายรายการ
ครับผม
ให้พูดฝากพูดเชียร์พูดอ้อนคนที่กำลังชมรายการให้ไปเชียร์พวกหนูเชิญเลยครับ เอาน้องโอปอก่อนเลย
ค่ะพี่ๆก็อย่าลืมนะคะโหวตให้หนูด้วยนะคะ MB สิบเก้า นะคะน้องโอปอค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมน้องโอปอ
อ่ะออนได้เลยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ MB ศูนย์ แปด อันอันศุจินทรารุ่งเรืองด้วยนะคะ จะแข่งในวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ ฝากเชียร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้อะแต่ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณดี
อ่า ก่อนจากกัน
บี ไนน์ นะครับสนใจรีบโทรไปที่
ถูกต้องครับผม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอทีวีนะครับ ที่โชว์อยู่ตอนนี้หรือ add ไปที่แอดมายาไลท์แต่ตอนนี้พวกเราทั้ง สี่ คนต้องขอตัวลาไปก่อน พร้อมกับโชว์พิเศษจากน้องๆนะครับ
ถูกต้องครับผมอ่ะเรานะครับหมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีค่ะ
ับ
ไป
สวัสดีค่ะ MB ศูนย์ แปด อันอันศุจินทรารุ่งเรืองค่ะ สำหรับอันอันนะคะ คู่แข่งไม่น่ากลัวค่ะ เพราะการที่อันอันมาประกวดเวที MAYAIDOL ครั้งนี้ อันอันมาแข่งกับตัวเองค่ะ และอันอันคิดว่าอันอันมีความสามารถมากพอค่ะ สำหรับวิธีมัดใจกรรมการนะคะ อันอันต้องเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมมาให้สวยที่สุดค่ะ และเตรียมความสามารถมาให้ดีที่สุดค่ะ และอีกอย่างนะคะ ต้องมีความมั่นใจเกินร้อยค่ะ วิธีนี้อันอันว่าอันอันสามารถมัดใจกรรมการได้ค่ะ อันอันคิดว่ามีส่วนนะคะ แต่ไม่ทั้งหมดค่ะ คนเรานะคะต้องสวยทั้งภายนอกและภายในค่ะ ภายนอกสวยแล้วนะคะ จิตใจก็ต้องดีด้วยค่ะ และความสามารถก็ต้องดีด้วยนะคะ ก็ฝากเชียร์ MB ศูนย์ แปด ด้วยนะคะ อันอันศุจินทรารุ่งเรืองค่ะ แข่งวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ ไว้มาเจอกันนะคะ เชียร์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอปอนะคะ ชิชยาดีหลกดำรงรัตน์ค่ะ MB สิบเก้า ก็มั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะอ่าถ้าเรื่องจุดเด่นในตัวเองนะคะ ก็จะเป็นด้านการร้องเพลงค่ะ เพราะรู้สึกว่าเวลาที่ตัวเองร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากๆค่ะ อย่างแรกเลยก็ได้ประสบการณ์ค่ะ แล้วก็อ่าได้คำแนะนำจากพี่ๆใน MAYAIDOL ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าการวางตัวหรือว่าแสดงความสามารถบนเวทีค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ MB สิบเก้า ด้วยนะคะ น้องโอโปค่ะ บ๊ายบายค่ะ